สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับสู่ Mu Channel มิสเตอร์มูจะพาไปฟังเรื่องดวงรายสัปดาห์ประจำวันที่ สิบเจ็ด ถึง ยี่สิบสาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เราจะมาเจาะลึกดวงทั้ง สิบสอง ราศีประจำสัปดาห์นี้ ใครรุ่ง ใครพุ่ง ใครต้องระวัง มันดูกันเลยครับ ราศีเมษ สิบสาม เมษายน ถึง สิบสาม พฤษภาคม การงานมีเกณฑ์ได้รับข่าวดีจากผู้ใหญ่หรือโปรเจกต์ใหม่กำลังจะเริ่มต้น การเงิน รายรับเข้ามาไม่ขาด แต่ยังต้องจัดการเรื่องค่าใช้จ่ายให้ดี ความรัก คนโสดอาจพบเจอคนถูกใจผ่านโซเชียล คนมีแฟนแล้วอย่าหึงหวงกันเกินไป เสริมดวงครับ พกของที่ทำจากโลหะ เช่น โครงกุญแจเงินแพ้ ราศีพฤษภครับ สิบสี่ พฤษภาคม ถึง สิบสาม มิถุนายน การงาน งานเก่ายังไม่จบ แต่งานใหม่ก็ทยอยเข้ามา ต้องแบ่งเวลาดีๆ การเงิน ระวังการใช้จ่ายตามอารมณ์ โดยเฉพาะเรื่องแฟชั่นหรือของฟุ่มเฟือย ความรัก ความสัมพันธ์ต้องการการปรับตัว อย่าดื้อดันความคิดตัวเอง เสริมดวงครับ สวมเสื้อสีฟ้าในวันพุธ เพิ่มความสงบในจิตใจ ราศีมิถุน สิบสี่ มิถุนายน ถึง สิบสี่ กรกฎาคม การงานมีแรงผลักดันใหม่ๆ แต่ต้องจัดลำดับความสำคัญให้ดี การเงินมีรายจ่ายเกี่ยวกับครอบครัวหรือบ้าน ควรวางแผนก่อนใช้ ความรัก คนโสดเตือคนคุยเยอะ แต่ต้องเลือกให้ดี คนมีแฟนควรเติมความหวาน เสริมดวงครับ จุดเทียนหอมกลิ่นลาเวนเดอร์ช่วงเย็น ราศีกรกฎ สิบห้า กรกฎาคม ถึง สิบหก สิงหาคมครับ การงาน ระหว่างความขัดแย้งในทีมงาน ควรประสานความเข้าใจ การเงิน มีโชคเล็กๆน้อยๆจากการเสี่ยง แต่ห้ามโลภนะครับผม ความรัก คนโสดเจอคนผ่านการเดินทางหรือโลกออนไลน์ เสริมดวงครับ ไหว้พระจันทร์หรือท้องฟ้าในคืนที่ฟ้าใส ราศีสิงห์ครับ เจ็ดสิงหาคมถึง สิบหก กันยายน การงาน โอกาสมาถึง แต่คุณต้องตัดสินใจแค่เด็ดขาด การเงิน มีรายจ่ายก้อนใหญ่เดียวกับบ้านหรือผ้านะ ความรัก คนโสดมีคนเข้ามาแบบไม่ตั้งใจ คนมีแฟนควรแบ่งเวลาให้กัน เสริมดวงครับ พกหินสีส้ม เช่น คานิเรียน ราศีกัน สิบเจ็ด กันยายน ถึง สิบหก ตุลาคม การงานได้รับคำชมจากหัวหน้า หรือได้โอกาสแสดงฝีมือ การเงิน ระวังของหายหรือใช้แต่เกินตัว ความรัก คนโสดมีเกณฑ์เริ่มต้นรักใหม่ คนมีคู่หากมีปัญหาให้รีบเคลียร์ เสริมดวงครับ กินของหวานเล็กน้อยก่อนเริ่มวัน ราศีตุลสิบเจ็ดตุลาคมถึงสิบห้าพฤศจิกายน การงานงานเยอะจนไม่มีเวลาแต่จะได้ผลงานเป็นที่ยอมรับ การเงินรายได้มาจากความสามารถพิเศษ ความรักคนโสดอย่าพึ่งใจร้อนคนมีแฟนจะเข้าใจกันนักขึ้นเสริมดวงครับใช้เครื่องหอมกลิ่นกุหลาบโมเอา ราศีพิจิกสิบหกนาฬิกาถึงสิบห้าธันวาคม การงานเจอความท้าทายใหม่ๆอย่ารีรอเพราะจะทำให้สู่โอกาสดี การเงินอาจได้รายได้จากทางไม่คาดคิดหรือโบนัสเล็กๆความรักความสัมพันธ์มีพลังวิเศษสื่อสารการเข้าใจมากขึ้น เสริมดวงครับพกคริสตัลใสหรือน้ำหอมกลิ่นสะอาด ราศีธนูครับสิบหกธันวาคมถึงสิบสามมกราคม การงานวุ่นวายแต่สนุกจะได้ทีมงานใหม่หรือโปรเจกต์ที่ท้าทาย การเงินระวังหลงเชื่อคนอื่นใช้เงินกับของไม่จำเป็น ความรัก มีโอกาสเจอรักเก่าคนมีแฟนควรใส่ใจความรู้สึก เสริมดวงครับเดินเล่นในสวนสาธารณะหรือต้นไม้ใหญ่ ราศีมังกรสิบสี่มกราคมถึงสิบสองกุมภาพันธ์การงานความสำเร็จมาจากการวางแผนล่วงหน้าอย่าปล่อยผ่าน การเงินบีโชคเล็กๆน้อยๆการเจรจาหรือครั้งคอย ความรักความสัมพันธ์มั่นคงคนโสดอาจพบคนดีจากการงาน เสริมด้วยครับนินมะพร้าวหรือผลไม้สดเพื่อชำระพลังงาน ราศีกุมสิบสามกุมภาพันธ์ถึงสิบสามเมษายนการงานต้องตัดสินใจเรื่องใหญ่ให้เทคจัตยา ที่สมในผล การเงินได้โชคจากผู้ใหญ่หรือคนในครอบครัว ความรักคนโสดเจอคนอายุมากกว่าคนมีระวังเรื่องไม่เข้าใจกัน เสริมดวงครับสวดมนต์บทสั้นๆก่อนนอน ราศีมีนสิบสามมีนาคมถึงสิบสองเมษายนการงานมีแรงผลักดันที่ดีให้เดินหน้าต่อไปกันอย่างมั่นใจ การเงินงานเข้าจากงานเสียเบยของที่คนทำเอง ความรักมีคนอ่านแอบชอบอยู่เงียบลองเปิดใจดู เสริมดวงครับฟังเสียงน้ำชาติเช่นน้ำตกดอกฝนบ่อยๆ ดวงชะตาไม่ใช่เรื่องลิขิตแต่คือแนวทางที่เราจะรับมันกันมาให้ดีที่สุดครับ หากชอบคอนเทนต์นี้ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม Mu Channel เพื่อเป็นกำลังใจและไม่พลาดทุกสัปดาห์